สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มากับแคป กันนะครับ พูดเบาๆนะครับ เหนื่อยแล้ว จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เปิดไปก่อนนะตะกี้อัดคลิปแล้วลืมใส่ part สองนะครับ ก็เลย <laughs> ปิดหยุดคลิปไปนะ ก็ไปเปิดประมาณ สิบ เม็ดกว่านะครับ ก็ได้มันถือว่าโอเคเนาะ เปิดต่อเลย ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เม็ดนะครับ คนเดิมนะครับ <laughs> พี่ชายผมเองนะเขาฝากเปิดนะครับ ก็จาก สิบเอ็ด เอ็ม กับอีก สองแสน นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะเปิดไปเรื่อยนะ แล้วผมจะค่อยๆดูยอดทีเดียวเลยแล้วกัน ว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มก็รอดู เดี๋ยวออกมา ไอ้พวกแบ็คเบิร์ดนี่ก็หวังหลังคานะ อืม เพราะ บี รู้สึกว่ามันจะได้เป็นพวกไอ้เนี่ยหลังคา สปอยหน้า เอ้ย อันนี้เป็นเซโอ อ๋อ ได้สปอยหน้าด้วย สปอยหลังด้วยเหรอ เป็นเซโอเนี่ย ก็ต้องหวังสปอยหลังอย่างเดียว อืม กระจังไม่คุ้ม โอเค เฮ้ย โอเค มาสามอัน ไฟหน้า อืม อื้อหือ ฝากระโปรง ไฟหน้า ปึ๊บ โอเค โยน โอเค ค่อยไปดูยอดทีเดียวแล้วกันนะ ตอนนี้ได้มา เก้า เอ็ม แล้ว หรือว่าเราจะได้ผมหวังไว้สัก หกสิบ เอ็ม น่าจะได้แหละ พอครั้งที่แล้ว สี่สิบ กว่า เอ็ม เนี่ย ครั้งนี้น่าจะได้แหละ มั้ง เปิดแบบเร็วๆครับ ทำรอบ ทำรอบ ตั้งแต่อัพแพดมาก็พวก แบ็คเพกาซัส แล้วก็ Hornet จะไปตกอยู่ตรง ตัวใหม่นะครับ สามห้าศูนย์ ก็ไว้ค่อยว่ากันนะว่าผมจะวิ่งไหม เปิดไปก่อน ไอ้พวก วี อาร์ นี่ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะหน้าข้างหลังมาราคาเดียวกันหมด สี่แสนแปดหมื่น เนี่ย ก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ Hornet อันนี้หวังสปอยเลอร์หน้า ข้างหลัง ใช่ หน้าข้างหลัง แค่นั้น ปึ๊บ ไป ฮึบ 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 เปิดเร็วๆนะ เพราะก็ไม่มีอะไรนะครับ เออ มันก็เราดูว่ามันจะมีได้เท่าไหร่กันนะ มันก็ไม่มีอะไรพูด ส่วน ไอ ดี ผม เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ แปดสิบ ภายในอาทิตย์นี้แหละ ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าน่าจะ แปดสิบ ภายในอาทิตย์นี้แหละ ไม่ก็ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ก็ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น คิดไว้ก็ หวังไว้วันนี้ว่า วันนี้ว่าจะเล่นต่ออีกสักสิบกว่าเปอร์ สิบ ยี่สิบเปอร์ประมาณนั้นนะ ไม่รู้ได้ เอ้ย แล้วไฟท้ายแล้วสามมันติดเนี่ย เฮ้ย เกินไปเปล่า สปอยหน้ามาแค่สามอันเอง แคปนี้โอเคอยู่นะ มันกลางๆอ่ะ วี อาร์ เนี่ย ไอ วี อาร์ Blackbird A เนี่ย ผมว่าโอเคอยู่ เต็ม โยนกัน รอบนี้นานหน่อย <laughs> อุ้ย เกือบ ก็แบบเป็นแบบ ฟูลเลยนะ ฟุตเทจเต็มเลยครับ ไม่มีการตัดเนาะ จะได้รู้ว่า จะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ สี่สิบเอ็ม แล้ว อีก ยี่สิบ เอ็ม ไม่รู้ได้ไหม แต่หวังให้ได้นะ สำหรับพี่ชายผม อืม เขา request มาเลยว่าอยากให้ได้ หกสิบ เอ็ม ก็ ตามถึงฝันเขาหน่อยละกัน อืม ให้มาถึงฝันเขาหน่อย เขาอยากได้นะ ฮึบ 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 โยนให้หมด โยนให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ สี่สิบเจ็ด เอ็ม มีแววถึงอยู่นะ หกสิบ เอ็ม เนี่ย แกฟาร์มมาสักอาทิตย์กว่ามั้ง หลังจากที่ผมอัพคลิปอะ ก็เขาก็ฟาร์มต่อเลย เขาก็บอกเออ ให้ผมมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะ ก็หลังจากนั้นเขาก็ฟาร์มเรื่อยๆเลย แกก็ฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆ ขยันอยู่คนนี้ ปีปาลาปีปาดาปั๊บปูดูปูดู อุ้ย มาแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรลุ้นนะ แต่ก็ลุ้นได้หน้าหลังอย่างเดียว เออ น่าจะได้แล้วล่ะ หกสิบ เอ็ม แค่ปีตั้งสี่สิบเมตรนะ น่าจะได้อยู่ สักครู่นะครับ โอเค ช่วงนี้ไม่ได้ stream เหลืออะไรเลยนะ อืม ขอเคลียร์ตัวเองก่อน จริงๆมันก็เริ่มเสร็จแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม stream แล้ว แต่แค่ช่วงนี้มันโฟกัสเวลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ผมเปิดเพลงพวกมีลิขสิทธิ์อ่ะ เออ พอช่องมันเติบโตครับ แล้วลิขสิทธิ์มันจะแรงครับ ผมกลัวตรงนี้แหละ ไม่ใช่อะไร ลิขสิทธิ์ เรื่องลิขสิทธิ์มันแรงจริงๆนะ แล้วผมเป็นคนที่ชอบแบบเปิดแบบเปิดลิขสิทธิ์ไง เออ ก็เลยกลัวตรงนี้ ไม่ใช่อะไรนะ ก็เดี๋ยวพยายาม stream ให้บ่อยๆนะครับ ตอนใกล้แปดสิบนะ ไม่อยากให้มัน น้อย เออ ไม่อยากให้ stream มันน้อยๆเท่าไหร่ ก็อยากให้มี stream ให้มาดูอะไรนิดนึง ไม่อยากให้เป็นแบบคลิปๆอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ เพราะตัวเองก็เคยเป็นสาย stream มาก่อน ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ แต่ก็ อย่างที่ผมบอกสถานีผมไม่ค่อยอำนวย stream เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยพร้อมนะครับ เลยจะเป็นคลิป แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปที่พากมาเอง นะครับ ก็คลิปประมาณสามคลิปก็เดี๋ยวต้องพากอีกนะ แต่ก็เดี๋ยวคลิปขึ้นเจ็ดสิบสี่มั้ง ใช่ปะ เดี๋ยวจะ on air วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำตอนหลัง เวลเสร็จนะครับ ไม่ก็เดี๋ยวอาจจะไปพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ เพราะผมก็สองวันลงทีนะ ประมาณนั้นประมาณนั้น น่าจะได้มั้ง หกสิบ เอ็ม เนี่ย หกสิบสี่ เอ็ม ขอสักนั้นได้ไหม เจ็ดสิบ เอ็ม ได้ไหม โอ้ย สปอยหลังเพิ่งเห็น จาก สิบเอ็ด เอ็ม นะ สิบเอ็ด เอ็ม สองแสน ก็ได้มา ห้าสิบ กว่า เอ็ม ก็ถือว่าโคตรคุ้มนะ ผมมองว่าโคตรคุ้ม นี่เปิดนี้ดีด้วย เฮ้ย เกือบ เจ็ดสิบ เอ็ม ก็ เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าพี่ชายนะครับ ดูไว้ หกสิบเจ็ด เอ็ม จากฝีมือน้องเองนะครับ <laughs> เอาว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ หรือเป็น live stream หน้าก็ติดตามรอดูช่องผมได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกทีนะครับ จะ เจ็ดร้อย เกือบ ห้าสิบ sub แล้วนะครับ เรามาอีกเหลืออีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ sub นี่ผมจะถึง หนึ่ง เค แล้วนะ ขอบคุณมากจริงๆนะ ไม่ได้หวังให้เร็วขนาดนี้ แต่ก็ขอบคุณมากที่กดเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ เอาว่าเจอกันคลิปหน้า live stream หน้า หรือจะเป็นอะไรครั้งหน้านะครับ กับผม HEXXY นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย